สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็คือพ้อกันคือเก่าแล้วจ้า สิมาเบิ่งเขาเกี่ยวข้าว แล้วก็มาเบิ่งการเอาข้าวจากรถเกี่ยวคันนี้ แล้วก็ไปเทอยู่คันนั้นจ้าเพื่อนๆ รถเกี่ยวคันนี้เพิ่นก็เกี่ยวข้าวไปแล้ว เพิ่นก็อีกบ่ดนเพิ่นก็สิเต็มอุ้มของเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิเอาไปเทใส่รถ เป็นขั้นตอนของการที่ย้ายข้าวจากรถเกี่ยวมาใส่รถขนจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้า ตอนนี้รถเกี่ยวก็ทำการเกี่ยวข้าวแล้วก็ดูดข้าวเข้าไป แล้วก็เป็นการตีฟางตีหยัง แล้วก็เอาเม็ดข้าวนั้นทยอยใส่อุ้ม ข้างบนเขาเรียกว่าอุ้มเด้อจ้า แล้วก็มาใส่รถขนจ้า แต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกัน เนี่ยจ้าเพื่อนๆ รถคันนี้สิเป็นรถสำหรับใส่ขนข้าวเปลือกเมล็ดที่ได้ทำการเก็บไว้ที่อุ้มของรถเกี่ยว ก็สิใส่ท่อที่เป็นสายพานลำเลียง หรือว่าเป็นข้อเกลียวต่างๆ ในแต่ละรถเฮ็ดบ่คือกัน คันนี้เพิ่นก็สิได้เอาออกจากท่อลำเลียงเพิ่นมาเทใส่ตรงนี้จ้าเพื่อนๆ สะดวกสบายในซุมื้อนี่ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ รถเกี่ยวก็สิมาเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ รถเกี่ยวเนี่ยก็มีผู้บ่าวทั้งสามคนนั่นล่ะจ้า พรกินรีการช่าง เนี่ยจากการเกี่ยวข้าวในยุคสมัย 2020 สถานที่เพิ่นก็เกี่ยว มันก็สิเป็นสภาพนี่ สิแตกต่างจากการเกี่ยวมือจ้าเพื่อนๆ ถ้าเกี่ยวมือสิเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเกี่ยวแบบว่าเกี่ยวรถ ก็สิได้สภาพแบบนี้ ถ้าเกี่ยวมือก็สิเป็นแบบว่าต้นเรียงสวย แต่ต้นนี้ก็สิเป็นรถเกี่ยวซึ่งมือตีนตะขาบ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ข้าวสิไหลลงใส่กับอุ้มตรงนี้จ้า สะดวกสบายสนุก รถเกี่ยวมาแล้วสบายจริงๆ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆ ก็จะเป็นการรถเกี่ยวที่นำข้าวจากท่อมาใส่รถขนในจานเพื่อน อันนี้ก็มีปี่มาเป่า อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านเพิ่นจะเป็นเจ้าของที่นาเพิ่นก็สิมาเกี่ยว ต้นข้าวผสมผสานกันไปจ้าเพื่อนๆ นี่คือการเกี่ยวข้าวโดยใส่เกี่ยวข้าวซึ่งเป็นแรงงานฝีมือ หรือว่าแฮนด์เมด เป็นการเกี่ยวข้าวใส่มือระหว่างคนกับรถ แล้วจ้าเพื่อนๆว่าสิเป็นจะไดแน่จ้า อันนี้ก็รถเกี่ยว อันนี้ก็คนเกี่ยว ทำงานประสานกันไปจ้า จ้า จ้า คนรุ่นเก่าเฮาก็ทำงานขยันขันแข็งจ้า คุณตาท่านนี่เพิ่นก็บ่ทันได้เฒ่าดอก แต่ว่าเอิ้นให้เป็นคุณตาซื่อๆ เพิ่นน่ะก็ให้เรียกคุณน้าคุณพี่ได้ไหมใช่ไหมจ๊ะ เรียกคุณพี่ได้ไหม
ไม่ได้หรอกจ้ะ ว่า70 กว่าแล้ว
<laughs> อ๋อ70 กว่าแล้วเพิ่นว่า เอิ้นคุณตาซะเถาะบ่ต้องเอิ้นคุณพี่ดอกเพิ่นว่า ยังแข็งแรงอยู่เลยนะจ๊ะ เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นได้ออกกำลังกายไปนำจ้าเพิ่นก็ได้จ้างรถ เกี่ยวมานะจ้าแต่ว่าเพิ่นได้ออกกำลังกายไปนำบางทีคนเฒ่าเพิ่นก็ได้ออกกำลังกายย้อนถึงความหลังครั้งเก่าที่เคยได้เกี่ยวข้าวในอดีต เพิ่นก็ปลื้มใจหลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เริ่มหลงแล้วจากเกี่ยวข้าวก็เป็น สนิมไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็อยากไม่เหตุแบบว่าออกกำลังกายให้ปลื้มใจ อันนี้เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวกำสิมาเกี่ยวของเพิ่นไปนั่นแหละจ้า ตรงนี้เพิ่นก็สิเป็นการเกี่ยวข้าวเปิดทางเด้อจ้าเพื่อนๆที่เพิ่นได้เกี่ยวเมื่อกี้นี่ละจ้าเปิดทางให้รถเกี่ยวเข้ามาเพื่อที่สิได้เอาเข้ามา ปล่อยใส่รถ คันนี้จ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆตอนนี้เพิ่นก็สิได้เข้ามาเกี่ยวตรงที่ คุณตาเพิ่นได้เกี่ยวเมื่อกี้จ้า ตอนนี้เพิ่นก็ได้เกี่ยวจะเอาขึ้นมาเทแล้วจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเทเด้อจ้าเพื่อน จ้าขั้นตอนการเทก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้ามาแล้ว เข่าไหลมาแล้วจ้าเพื่อนๆ สวยงามเทลงอย่าง ดีเลยจ้าเพื่อนๆไหลลงมาอย่างเต็มที่เลยจ้า เนี่ยจ้าขั้นตอนการเทเข่าตรงนี้จ้าไหลลงมาอย่างเต็มที่เลยจ้าเพื่อน ลงเข่าตรงนี้จ้า ไหล Amazing นี่จ้าเพื่อนเขาก็จะไหลเข้ามาอย่างสะดวกสบาย ไผต้องการเอาไปขายก็ได้ขาย ไผต้องการเอาไปตากก็ได้ตาก สะดวกสบายจ้า เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เลยจ้าเพื่อนๆ เจอกันในคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ ม่วนๆ มื้อนี้เกษตรกรมีรอยยิ้ม มีความสุข ผู้ใดใครสิเอาไปขายก็ขาย สิเอาไปตากก็ตากจ้าเพื่อนๆ ม่วนหลาย ได้ทำการขึ้น ได้ทำการเอาข้าวใส่ข้างบนไปเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า